คุณชายเป็นหนังที่ผมค่อนข้างพอใจเลยครับ คือมันเป็นเหมือนหนังที่เป็นจดหมายรักให้กับคนละครกับคนที่ชอบดูละครไทยครับ ซึ่งมันทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งคือหนังเรื่องบาบิลอนครับ หนังเรื่องนั้นก็เป็นจดหมายรักสำหรับคนที่รักหนังคนในวงการหนังอะไรประมาณนี้ครับ หนังเรื่องนี้น่าจะได้อิทธิพลมาจากหนังเรื่องบาบิลอนครับ เปลี่ยนจากหนังให้เป็นละครไทยครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าตัวผมไม่ได้เป็นคนที่ดูแค่หนังต้องการความเป็น cinematic อย่างเดียวนะครับ ผมดูละครไทยด้วยครับ ผมเป็นคนดูงานบันเทิงที่หลากหลายครับ ไม่งั้นผมคงพูดไม่ได้ว่า อันนี้มันคือ element ของละคร อันนี้มันคือ element ของภาพยนตร์ เพราะว่าผมดูเยอะทั้งสองอย่าง ผมเลยแยกมันออกครับ สำหรับคุณชายเป็นหนังแนว romantic comedy ที่ว่าด้วยเรื่องของชูดเขาไปปาไข่ใส่บริษัทละครจนทำให้เขาถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย ห้า ล้าน แต่ชูดไม่มีจ่าย เจ้าของบริษัทเลยให้ชูดไปทำละครแทน ชูดจะทำละครได้หรือต้องชดใช้ค่าเสียหายก็ต้องไปดูเองครับกับหนังเรื่อง The Cliche สำหรับคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วสงสัยว่า เอ๊ที่ผมมารีวิวแบบนี้ผมจะโดนแบบเขาหรือเปล่าผมก็ตอบว่า ตัวผมนะครับรีวิวที่ตัวผลงานอย่างเดียวเลยครับ ผมจะไม่ได้ไปพูดถึงตัวบุคคลใด ๆ ครับ คือผมเสพผลงานหนังเรื่องนึงแล้วผมก็มาตีความในสมองแล้วก็เอามารีวิวให้พวกคุณได้ดูครับ แล้วก็รู้สึกยังไงก็พูดออกมาเลยครับ อาจจะดูเหมือนผมรุนแรงไปหน่อยแต่ผมบอกแล้วนะครับว่าผมรอมชอมที่สุดแล้วนะครับสำหรับโดยเฉพาะหนังไทยนี่ผมรอมชอมสุดๆแล้วครับ แต่คือในหนังเรื่องนี้ครับตัวไอชูดน่ะมันไปด่าตัวบุคคลเลยไปด่าตัวบริษัทเลย แล้วก็ไปโยนไข่ใส่บริษัท แบบนี้ครับสามารถเอาผิดได้ครับ ดังนั้นคุณจะเห็นว่าเออเวลาผมรีวิว ผมจะรีวิวแค่ตัวผลงานอย่างเดียวเลยครับ ไม่ไปก้าวก่ายเรื่องบุคคลครับ ส่วนหนังเรื่องคุณชายผมรู้สึกว่า เออ เขาเลือกใช้ความเป็นละครมาใช้ในหนังได้ถูกต้องครับ ผมบ่นหลาย ๆ เรื่องใช่ไหมครับว่า หนังเรื่องนี้มันดูละคร แต่คำว่าละครนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าผมดูถูกหนังเรื่องนั้นนะครับ คือถ้าหนังเรื่องไหนเอามาใช้ได้ถูกต้อง มันก็ถูกต้อง ถ้าหนังเรื่องไหนใช้ได้ไม่ถูกต้อง มันก็น่าเบื่อครับ บางเรื่องก็มันน่าหงุดหงิดครับ ดังนั้นคำว่าหนังมันดูละครมันไม่ได้เป็นคำลบเสมอไปครับ บางทีมันเป็นคำบวก อย่างเช่นหนังเรื่องนี้ครับ เขาเอาความละครมาใช้ได้ถูกต้องแบบเป๊ะๆเลยครับ พอหนังเรื่องนี้มันเป็นละครซ้อนหนัง แล้วเขาเอาความเป็นละครมาแซวแบบเจ็บแสบเลยครับ แต่คือหนังบางเรื่องนะครับ แม่งต้องการความเป็น cinematic อย่างสูง อย่างเช่นหนังไซไฟครับ หนังบางเรื่องไซไฟย้อนกาลเวลานู่นนู่นนี่นี่ แต่ดัน การการแสดงติดกลิ่นแบบละคร งานภาพก็ติดกลิ่นแบบละคร มันก็เลยไม่ work และหนังบางเรื่องเป็นหนัง horror thriller ที่ต้องการความเป็น cinematic เหมือนกัน แต่ก็ใช้ศาสตร์ของละครเข้าไปใช้ มันก็เลยไม่ work ครับ แต่หนังเรื่องนี้เลือกใช้ความเป็นละครได้ถูกต้อง ในหนังเรื่องนี้เขาจะแสดงแบบ overacting เลยครับ และนั่นแหละครับ เวลาผมเห็นภาพที่หนังที่มันต้องการความเป็น cinematic แต่เขาดันแสดงเป็นละคร ผมเห็นภาพแบบนั้นเลยครับ เพราะว่าหนังจอมันใหญ่เบอร์เริ่ม แล้วตัวละครมันก็ต้องแสดงแบบให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด แต่พอเลือกความเป็นละครมันจะมีความ overacting เวลาดูกับหนังบางเรื่องมันที่มันใช้ความเป็นละครมาแสดงแล้วไม่ถูกต้อง มันก็เลยเกิดเป็นอาการรู้สึกความรู้สึกมันเวอร์เกินไป รู้สึกมันใหญ่เกินไป มันก็เลย cringe นะครับ และนี่แหละครับหนังเรื่องนี้แสดงให้เห็นเลยครับว่า ถ้าเลือกการแสดงแบบละครมาอยู่ในหนัง มันจะมีความ cringe แบบหนังเรื่องนี้เลยครับ ผมรู้สึกมันดูละครน้ำตากามเทพอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ กับหนังบางเรื่องนะครับ แต่กับหนังเรื่องนี้มันเอามาแซวแล้วมันก็ถูกต้องครับ และผมก็ชอบมากๆครับ เอา element ของความเป็นละครมาใช้ได้ถูกต้องเลยครับ และอีกคำคำหนึ่งครับคือคำว่า Cliche หรือซ้ำซากจำเจ หนังเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นเลยครับว่าถึงจะ cliché แต่มันก็สนุกได้ครับ เพราะแล้วเขาก็ทำได้ดีด้วยครับ หนังเรื่องนี้ไม่กลัวจะ cliché ไม่กลัวจะซ้ำซากจำเจ เพราะว่าบทตัวบทเขียนออกมาได้ดีครับ ถึงมันจะเป็นความซ้ำซากจำเจ แต่มันเป็นความซ้ำซากจำเจที่ครีเอทีฟครับ มันก็เลยยอดเยี่ยมครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และเห็นไหมครับว่า เวลาผมพูดว่าซ้ำซากจำเจ มันไม่ได้เป็นคำลบเสมอไปครับ บางทีซ้ำซากจำเจก็กลายเป็นคำบวกได้ บางทีก็กลายเป็นคำลบได้ครับ ถ้าเอาความซ้ำซากจำเจแล้วใส่ความครีเอทีฟลงไปแบบเรื่องนี้ มันก็ work ได้เหมือนกันครับ แล้วต้องบอกว่าหนังทำให้ผมขำได้เยอะมากๆเลยครับ คือหนังเรื่องนี้ครับ หลายเรื่องเป็นหนังไม่ตั้งใจฮาใช่ไหมครับ หนังเรื่องนี้ครับ เรื่องคุณชายนะครับ เป็นหนังที่ตั้งใจจะเป็นหนังไม่ตั้งใจฮาครับ คือตั้งใจจะ cringe เลยครับ แล้ว cringe จากอะไรรู้ไหมครับ cringe จากการแสดงแบบ overacting ที่เขาตั้งใจจะ overacting เหมือนกับน้ำตากามเทพนั่นแหละครับ พอมาดูในจอภาพยนตร์ปุ๊บ แล้วมันมันใหญ่ใช่ไหมครับ มันก็ยิ่งฮายิ่ง cringe ที่มันตั้งใจจะ cringe นะครับ แบบประมาณว่า ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธอ อะไรแบบนี้ครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็เอาความซ้ำซากจำเจของละครมาแซวได้อย่างเจ็บแสบสนุก แล้วก็ทำให้ผมฮาได้เหมือนกันครับ ถึงตัวเราจะเดาได้ครับ หนังก็ไม่กลัวว่าเราจะเดาหนังได้ เพราะว่าหนังเขารู้ตัวครับว่าเขากำลังเล่าอะไรครับ เขากำลังทำอะไรอยู่ มันก็เลยออกมา work ครับ และบทถึงมันจะซ้ำซากจำเจนะครับ แต่บทต้องเรียกว่าวางปมมาได้ดีมากๆเลยครับทำให้จุดดราม่าที่มันเป็นละครน้ำเน่า อีกคำหนึ่งครับว่าคำว่าละครน้ำเน่าไม่ใช่คำลบเสมอไปครับและหนังเรื่องนี้ก็ใช้คำว่าละครน้ำเน่าออกมาทำให้ผมเกือบจะร้องไห้ได้ครับมันมีซีนหนึ่งที่มันเป็นละครน้ำเน่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่นี่แหละครับ ถ้ามันดีก็คือดีครับคำว่าละครน้ำเน่าก็ไม่ใช่คำลบเสมอไปครับและนอกจากนั้นก็ยังมีการตัดต่อที่ดีด้วยครับคือหนังจะตัดสลับระหว่าง Cinematic Ratio กับ สิบหกต่อเก้า ถ้าเป็น Cinematic Ratio หนังจะเป็นหนังที่มันเป็นชีวิตจริงนะครับ ส่วน สิบหกต่อเก้า คือละครที่อยู่ในหนังครับซึ่งตอนที่หนังเป็น Cinematic Ratio หนังก็ใช้ศาสตร์ของภาพยนตร์เข้าไปใช้ในแบบเต็มที่เลยครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงงานภาพเสียงอะไรต่างๆจะเป็น Cinematic หมดเลยครับพอตัดไปเล่า สิบหกต่อเก้า ปุ๊บไปเล่าละครภายในเรื่องหนังก็ใช้การแสดงแบบละครเต็มที่เลยครับแต่พอมาเป็น สิบหกต่อเก้า มันจะมีช่วงที่เป็นละครบ้านทรายทองละครบ้านทรายทองเขาก็จะใช้ศาสตร์ของละครมาแบบเต็มที่เลยครับแล้วมันก็จะมีช่วงที่นางเอกไป high school ช่วงที่นางเอกไป high school เขาก็ใช้ศาสตร์ของซีรีส์มาซึ่งโอ้โหเจ๋งครับแล้วมันจะมีเทคนิคการตัดต่อช่วงของซีรีส์ที่มันเท่มากๆครับคือมันจะมีการให้ตัวละครตะโกนไปแล้วก็ซูมเอาออกมาแล้วก็เห็นเป็นโลกแล้วก็ zoom in เข้าไปกลับไปที่เดิมที่เดิมครับซึ่งเป็นการตัดต่อที่เท่มากครับแล้วก็จะมีช่วงที่เป็น cinematic แล้วก็จะมีการใช้ match cut ซูมเข้าไปที่ตานางเอกแล้วก็ซูมเอาออกมานางเอกก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเป็นหนังที่มีการตัดต่อที่ยอดเยี่ยมครับมีงานภาพที่เยี่ยมครับและพระนางก็แสดงได้ดีครับผมชอบการแสดงที่มันเป็น cinematic ของสองคนนี้ครับ ส่วนปัญหาของหนังเรื่องนี้ครับอย่างที่บอกคือหนังมันซ้ำซากจำเจบางจุดมันก็อาจจะติดความน่าเบื่อเข้าไปครับแล้วบางจุดที่มันเดาได้มันก็รู้สึกเซ็งๆนิดหน่อยครับบางคนก็อาจจะเบื่อหนังเรื่องนี้ได้เลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่าหนังดำเนินเรื่องค่อนข้างจะช้านะครับ แล้วก็ตอนจบของหนังเรื่องนี้ก็จะมีความเตลิดเตลิดหน่อยครับผมไม่ค่อยชอบตอนจบเท่าไหร่ครับ สรุปสำหรับหนังเรื่องคุณชายถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แอนตี้ละครไทยไม่ถูกโรคกับละครไทยคุณอาจจะรู้สึกดูแล้วหงุดหงิดไม่ชอบหนังเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ครับแบบหนังจะต้องเล่าแบบภาพยนตร์เท่านั้นจะต้อง cinematic เท่านั้นก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบละครหรือว่าชอบทั้งละครทั้งภาพยนตร์คุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนผมได้ครับว่าเออมันมีจุดที่น่าสนใจนะ มันมีความครีเอทีฟในความ cliché อยู่นะ สำหรับคะแนนที่ผมจะให้หลังหักจุดที่ไม่ชอบของหนังเรื่องคุณชายผมขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ดคะแนนครับใช้ความเป็นละครได้ถูกต้องเชยแต่ work ทำให้ผมขำได้เยอะแต่เรื่องอืดไปหน่อยพอเดาได้แล้วบางทีมันก็น่าเบื่อไปนิดนึงผมเลยให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับลิ้มรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใดรสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับและหลังจากนี้ก็จะเป็นการคุย spoil ในจุดที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับถ้าใครที่ยังไม่ดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยครับส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ เริ่มมาหนังก็ตัดเป็น สิบหกต่อเก้า เลยครับก็จะเป็นละครที่นางเอกโดนลักพาตัวไปแล้วก็จะเป็นซีนที่ ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับแก แล้วผมก็ฮาเลยครับคือหนังตั้งใจจะ overacting เพื่อให้มัน เป็นหนังที่มีความ cringe ของการแสดงครับหนังตั้งใจ cringe นะครับจุดนี้อย่าลืมเหมือนกับพวกน้ำตากามเทพนั่นแหละครับ แล้วพอจบฉากนี้ชุดชุดคือพระเอกน้ำคือนางเอกนะครับชุดก็ไปหาน้ำแล้วก็ น้ำก็เอาแต่ดูละครเรื่องนั้นนะครับที่มันที่ที่มันฉายอยู่ครับหนังก็ตัดเป็น cinematic ratio แล้วน้ำก็มัวแต่ดูละครก็เลยเผลอไปตัดคิ้วของชุด ชุดก็เลยโมโหพลานไปโกรธละครเรื่องนั้นพอชุดกินเบียร์จนเมาชุดก็เลยเอา ไข่ไปปาใส่บริษัทละครนั้นแล้วก็ไลฟ์สดด่าเป็นเหตุให้พระเอกแพ้คดีแล้วโดนปรับ หนึ่งหมื่น แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้กับบริษัทห้าล้านแล้วพระเอกก็ไม่มีตังค์พระเอกก็เลยเข้าไปขอทำละคร ตอนพระเอกเข้าไปขอทำละครพระเอกก็เอาถ้วยรางวัลนะครับไปวางปึ้งไว้ว่าเออพระเอกเคยชนะเลิศรางวัลหนังสั้นยอดเยี่ยมครับแล้วพอประธานบริษัทดูถ้วยรางวัลแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ดูเล่นแปลกๆมองถ้วยรางวัลแล้วเล่นแปลกๆผมว่าเออผมจำจุดนี้ไว้ว่าเออมันแปลกๆนะแล้วพี่ดูก็เออให้ไอคนนี้ลองทำดูซึ่งผมว่าทำไมมันให้การทำกันง่ายจังเลยวะแล้วพระเอกก็เลยได้เป็นผู้กำกับ แล้วพอมาทำละครปุ๊บแล้วพอถ่ายไปถ่ายมาแล้ว คือตัวละครจะมีการแสดงแบบน้อยๆแบบประมาณว่ามีความเป็น cinematic นิดนึงแล้ว overacting ออกมาออกจาก cinematic นิดนึงแต่เหมือนมันไม่พอครับนางเอกบอกว่า มันมันไม่ดูไม่ละครนะ พระเอกก็เลยบอกว่าน้อง เล่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนักแสดงในละครก็เลยต้องเล่น overacting แล้วโอ้โหมันเป็นฉากที่ cringe จนฮาอีกแล้วครับคือตั้งใจเขาตั้งใจ cringe อย่างที่บอกนะครับเป็นอีกหนึ่งฉากที่ฮาครับแล้วหลังจากนั้นละครที่ซ้อนอยู่ในหนังก็เดินเรื่องไปก็จะเป็นนางเอกเข้าไปในคฤหาสน์เพราะว่านางเอกคือเป็นทายาทอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เจอแม่เลี้ยงใจร้ายก็เป็นฉากที่ฮาใช้ได้อยู่ครับ สุดท้ายตามบทบาทก็นางเอกก็ต้องกลายเป็นคนใช้แล้วนางเอกก็ไปเรียน high school ไอช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบคล้ายๆบ้านทรายทองอ่ะเขาจะใช้ศาสตร์ของละคร พอตัดไปเล่าช่วง high school ปุ๊บ นั่นกลายเป็นซีรีส์เลยครับเพราะผมว่าเออใช้ได้ครับ เขามีความครีเอทีฟในความซ้ำซากจำเจครับผมชอบครับ แล้วมันก็จะมีซีนแบบว่าประมาณว่านางเอกล้มไปหาพระเอกอะไรประมาณนี้ครับซีน cliché cliché แบบนี้ครับที่ละครมักจะใช้เพื่อสร้างให้แฟนๆฟิน ฉากแบบนี้ครับ ถ้าเกิดคุณเห็นในภาพยนตร์จอใหญ่ครับให้คุณรู้เลยครับว่าเขาใช้ศาสตร์ของละครมาใช้ในฉากนั้นครับ ปกติในภาพยนตร์จะไม่มีการที่ให้ตัวนางเอกล้มไปหาพระเอกนะครับ มันจะมีแต่ในละครครับ แล้วช่วงละครมันก็จะมีแบบว่าเปลี่ยนเป็นซีรีส์วายด้วยครับ ผมก็ <laughs> โคตรฮาเลยครับ คือประธานบริษัทสั่งให้หาตัวละครชายเพิ่ม พระเอกก็เลยหันไปเจอคนในกองแล้วหน้าตาโคตรหล่อเลยครับ แล้วก็เอามาเล่นฉากด้วยกัน คนถ่ายก็ฟินกัน ไม่พอครับ ไอคนในโรงก็ผู้หญิงผู้หญิงสาววายในโรงก็มีได้ยินเสียงอี้อยู่ครับ แล้วบางฉากมันก็จะมีอยู่ดีก็มีเพลงเข้ามาคั่นนะครับเออมันตลกดีครับ อยู่ดีหนังก็กลายเป็น เอ็ม วี เพลงซะงั้นเลยครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ในพวกซีรีส์ละครอะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่หนังจะไม่ค่อยทำแบบนี้ แต่ให้คุณเข้าใจว่าเออมันกำลังถ่ายละครกันอยู่นะ แล้วมันก็จะมีจังหวะที่แบบว่านางเอกทำสร้อยหาย พระเอกไม่ชอบนางเอก เพราะว่าคิดว่านางเอกเป็นคนผลักตัวร้ายตกบันไดอะไรแบบนี้ครับ นางเอกก็เลยต้องเข้าไปตีสนิทกับพระเอกโดยการที่ปลอมเป็นผู้ชาย โดยการใส่วิกแล้วก็ติดหนวด แต่หน้าอกนี่โอ้โหบึ้มเลยครับ <laughs> เขาตั้งใจครับ เขาตั้งใจแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับให้มันเป็นแบบนี้ตั้งใจ cringe ครับ แล้วก็นางเอกที่ปลอมเป็นผู้ชายก็เข้าไปตีสนิท สุดท้ายพระเอกก็เลยเกิดอาการชอบนางเอกที่ปลอมเป็นผู้ชาย แล้วก็มานั่งคุยกับไอ้พ่อหนุ่มคนใหม่ที่เป็นซีรีส์วายก็นั่งคุยว่า เฮ้ยหรือว่าฉันจะชอบผู้ชายวะ นายชอบข้าวเปลือกใช่ไหมล่ะ ฉันจะไปบอกข้าวเปลือกว่าฉันชอบ แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปหาข้าวเปลือก แล้วพระเอกในละครก็วิ่งไปกอดข้าวเปลือก พอกอดปุ๊บวิกวิกนางเอกหลุด แล้วนางเอกผมยาวสลวยขึ้นมา แล้วไอ้คุณชายก็บอกว่า นี่ นี่เธอเป็นผู้ชายผมยาวเหรอ นี่ก็ cringe ดีครับผมฮาดีครับ แต่สุดท้ายพระเอกก็ลอกหนวดนางเอกมา อ้าว นี่เธอเป็นผู้หญิงเหรอ นางเอกก็บอกว่า ใช่ ฉันเข้ามาตีสนิทเธอเพราะว่าต้องการสร้อยอะไรประมาณนี้ก็สองคนนี้ก็เข้าใจรักกันอะไรประมาณนี้ แล้วหนังก็ตัดกลับมาเล่าเรื่องที่มันเป็น cinematic แล้วก็จะมีฉากที่ชูดคุยกับประธานบริษัท ประธานบริษัทบอกให้ทำฉากจบให้มัน happy ending ชูดบอกว่าไม่ผมจะจบแบบหักมุม ให้มันจบแบบ bad end แล้วก็ ประธานบริษัทเลยบอกว่าไม่ได้มึงต้องจบ good end พระเอกก็เลยต้องจบแบบ good end แล้วก็ตัดกลับไปที่ละครตัวร้ายในละครก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วจะมีการตัดต่อที่โคตรเท่เลยคือตัวร้ายร้องกรี๊ดแล้วหนังก็ซูมออกมาซูมออกมาซูมออกมาแล้วก็กลายเป็นโลกแล้วก็กลับเข้าไป ที่หน้าตัวร้ายเออผมว่าเจ๋งดีครับมีการใช้เทคนิคการตัดต่อที่เท่ดีครับแล้วก็ตัดกลับมาที่ชูดที่เป็น cinematic พระเอกก็ต้องไปกำกับหนังที่เป็นฉากในป่าไปไปมาๆพระเอกกับนางเอกหลงป่าครับและช่วง cinematic ช่วงนั้นก็กลายเป็นละครครับซึ่งผมว่าเออมันเป็นการตั้งใจเป็นละครที่โคตร work ครับเพราะว่าจุดนี้มันจะไปเชื่อมกับละครที่มันอยู่ในหนังนะครับ คือมันจะมีฉากที่น้ำสะดุดล้มแล้วข้อเท้าพลิกชุดต้องเลยต้องให้น้ำขี่หลังแล้วก็ พอฝนตกปุ๊บฝนตกในป่าปุ๊บเจออะไรครับนั่นแหละครับเจอกระท่อมกลางป่าครับแล้วก็สองคนนี้ก็เข้าไปครับ แล้วสุดท้ายสองคนนี้ก็จูจีกันแล้วหนังก็ตัดเฟดขึ้นไปบนเตียงแล้วก็หายไป เออนี่คือ element ของละครครับแล้วเขาเลือก มาใช้ในละครได้ถูกต้องครับเพราะว่า ในละครที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ครับก็ใช้แบบนั้นเหมือนกันครับเป็นการเขียนบทที่เออเชื่อมกันดีครับแล้วพอถ่ายกันเสร็จชูดก็กลับบ้านกับน้ำครับแล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งที่น้ำเห็นละครของที่ชูดทำแล้วก็ยืนมองหนังก็จะซูมเข้าไปที่ตาน้ำแล้วก็ซูมเอาออกมา มันคือการ match cut ที่เท่ดีครับผมชอบครับ แล้วพอชูดกลับบ้านไปจานโจ๊กก็มาครับคือจริงๆจานโจ๊กเป็นตัวละครตัวประกอบช่วงองค์ที่สามจานโจ๊กจะมีบทเด่นเลยครับจานโจ๊กบอกว่านี่แกไปทำละครน้ำเน่าทำลายสังคมทำไมอะไรพวกนี้แล้วก็เปิดคลิปที่หนังสั้นที่พระเอกทำต้นเรื่องคนที่เป็นยายโดนทำร้ายอยู่พระเอกก็เลยโมโห พระเอกก็เลยถ่ายฉากสุดท้ายโดยที่จะจบแบบ bad end ที่พระเอกวางแผนไว้ครับคือมันจะจบแบบว่าประมาณว่านางเอกทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็แพ้คนรวยอยู่ดีนางเอกก็เลยต้องคอตอตอแต่พอจะถ่ายนางเอกกำลังจะคอตอตอแล้วประธานบริษัทมาช่วยไว้ปุ๊บมึงจะถ่ายแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยแล้วก็เรียกไอ้ชูดมาคุยแล้วก่อนหน้านี้คือหนังจะมีการ foreshadow ไว้ว่าชูดชอบกินไมโลแล้วก็เทนม แล้วชูดก็ไม่ชอบให้ปลาหันหน้ามาหาชูดเพราะว่าชูดกลัวตอนไปกินข้าวกับน้ำปลาหันหน้ามาหาชูดชูดก็ฮือแบบนี้ครับแล้วฉากนี้ก็ประธานบริษัทก็บอกว่าแกน่ะชอบกินไมโลกับนมแล้วแกกลัวปลาที่หันหน้ามาอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็ปิ๊งเลยว่าเชี่ยฉากที่พี่ดูเล่นแปลกๆใช่เลยผมว่าแล้วมันต้องเชื่อมกันเพราะว่าหนังเรื่องนี้จะมีแนวคิดเป็นละครที่ถูกต้องนะครับย้ำคำว่าเป็นแนวคิดละครที่ถูกต้องผมก็เลย เดาไว้จุดนั้น แล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่หนัง flashback กลับไปเล่าเรื่องอดีตของชูดตอนที่ชูดอยู่ในป่ากับน้ำครับอยู่ในกระท่อมกับน้ำตอนที่ flashback ผมเดาได้เลยครับว่าถ้าหนังมีแนวคิดเป็นละครพี่ดูต้องเป็นพ่อไอชูดแน่นอนและจุดนี้ก็เฉลยว่าพี่ดูเป็นพ่อไอชูดจริงๆด้วยและการที่เป็นแนวแนวคิดเป็นละครในหนังเรื่องนี้แม่งถูกต้องครับทำให้ซีนนี้ครับซีนที่พี่ดูเล่นแล้วพี่ดูเล่นโคตรสุดยอดเลยครับพี่ดูปีนี้แกเก๋าจริงๆครับตั้งแต่เรื่องร้านม่าแล้วก็บางกอกเบเกิ้งแล้วเข้ามาหนังเรื่องนี้อีกโอ้โหพี่ดู เอานิ้วโป้ไปเลยครับเล่นโคตรดีและซีนนี้แหละครับทำให้ผมแทบจะน้ำตาซึมนะครับเกือบไหลออกมาเลยครับและจุดนี้ครับมันคือละครน้ำเน่าครับมันคือเมโลดราม่าและถ้ามันถูกต้องมันก็สามารถทำให้คนดูน้ำตาไหลได้ครับนี่แหละครับคำว่าละครน้ำเน่าไม่ได้แปลว่าเป็นเชิงลบเสมอไปบางทีมันก็เป็นเชิงบวกบวกได้ครับและพอประธานบริษัทสารภาพไปชูดก็เลยบอกว่า กูไม่มีพ่อ พ่อกูหนีไปตั้งนานแล้วแล้วก็ชูดก็เดินหนีไปแล้วก็ไม่ทำฉากจบ ละครก็เลยค้างเติ่งไว้ตรงนั้นแล้วจู่ๆจานโจ๊กครับจานโจ๊กแม่งเอาปืนไปจี้ประธานเพื่อให้ประธานให้จานโจ๊กอะครับเป็นผู้กำกับตอนสุดท้ายให้แล้วจานโจ๊กก็ไปกำกับซีนสุดท้ายก็จะเป็นการระเบิดภูเขาเป่ากระท่อมครับคือคนทำหนังเรื่องนี้ครับเข้าใจความเป็นภาพยนตร์ละครและซีรีส์หนังก็เลยเอาจานโจ๊กมาพูดว่า ตัวละครมันต้องมีมิติอะไรประมาณนี้ครับคือละครนะครับตัวละครมันต้องชัด ต้องแบนครับตัวดีก็ต้องดีดี ตัวเลวก็ต้องเลวเลวแต่ในหนังนะครับมันจะมีความเป็นมนุษย์เขาก็เลยมีตัวละครตัวนี้มาพูดซึ่งมันหมายถึงว่าคนทำเข้าใจความเป็นภาพยนตร์ครับ พอชูดรู้เรื่องชูดก็เลย เข้ามาห้ามแล้วก็พาประธานบริษัทไปด้วยสุดท้ายประธานบริษัทโดนโคมไฟตกลงทับ แล้วก็ กระอักเลือดอยู่ แล้วชูดก็เดินเข้าไปแล้วชูดก็เลยเรียกคนมาช่วยชูดก็เลยไปตาม ไอ้พี่จานโจ๊กสุดท้ายจานโจ๊กจนมุมจานโจ๊กก็เลยหยิบปืนขึ้นมาจะยิงแต่ดูเหมือนจะลังเลแต่สุดท้ายจานโจ๊กถอยไปสะดุดล้มปุ๊บจานโจ๊กก็เลยเผลอยิงออกไปปรากฏว่า น้ำมารับกระสุนแทนครับ คือ <laughs> อันนี้ละครสุดๆเลยครับแต่มันก็ work สุดๆเหมือนกันครับเพราะว่าเขารู้ครับว่าเขาต้องการจะเล่นอะไรครับ แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่ชูดนั่งกินข้าวกับน้ำอยู่แล้วก็ชูดเอาสร้อยที่ ยืมน้ำไปจำนำเอามาคืนครับแล้วผมก็ปิ๊งเลยครับว่าเอ๊ถ้ามีแนวคิดเป็นละครนี่ต้องใส่สร้อยไว้แน่นอนเลยปรากฏว่า สุดท้ายน้ำโดนยิงตรงสร้อยพอดีครับแต่หนังก็บอกว่า ชีวิตจริงแม่งไม่เหมือนในละครว่ะสร้อยแม่งยิงทะลุว่ะแล้วมันก็ทะลุจริงๆแต่โชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญน้ำก็เลยรอดมาได้แล้วพระเอกก็สร้างฉากจบที่มัน happy ending ครับสุดท้ายพระเอกเลย coming of age จากคนที่เกลียดละครมากๆกลายเป็นคนที่ภูมิใจที่ได้ทำละครเรื่องนี้ออกมาอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมว่าเออหนังเรื่องนี้แหละใช้ความเป็นละครมาได้ work มากๆครับ และสุดท้ายตัวหนังเรื่องนี้ก็จบแบบ happy ending ครับ น้ำกับชูดก็ได้รักกันต่อ แล้วตัวชูดก็ได้มรดกจากเจ้าของบริษัทนะครับแล้วก็เลยเป็นกลายเป็นคนที่มีตังค์แล้วก็พาน้ำไปกินข้าวแบบหรูๆจริงๆสักทีที่เคยสัญญากันไว้แล้วหนังก็จบแบบ happy ending ครับ และนี่แหละครับหนังมันมีการวางบทไว้แต่ละจุดแล้วหนังก็รู้ตัวว่าเออตัวเองทำหนังเรื่องนี้เพื่ออะไรทำไมถึงใช้แนวคิดของละครเขารู้ตัวทุกอย่างและทำออกมาได้ดีเอาความ cliché ซ้ำซากจำเจมาใส่ความเป็นครีเอทีฟเข้าไปแล้วเป็นหนังที่ใช้ความเป็นละครแนวคิดเป็นละครที่ work หนังซ้ำชาติจำเจที่ work และผมก็เลยให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับแต่อย่างที่บอกครับหนังมันเดาได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ดำเนินเรื่องช้าๆมันก็เลยได้แค่เจ็ดคะแนนครับไม่มากกว่านี้ครับ และนี่แหละครับสำหรับรีวิวหนังเรื่องคุณชายคุณชอบกันหรือเปล่าครับคุณให้คะแนนไว้ที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมบอกผมหน่อยนะครับส่วนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เอาความเป็นละครมาใช้ได้ถูกต้องจริงๆครับผมชอบหนังเรื่องนี้ครับ